สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ไป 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 ไปซอปปิ้ง ไปซอปปิ้ง ไปซอปปิ้งจ้า อันคนไปซอปปิ้งนี่ก็โหลุกสลืออยู่ <laughs> หัวลุกสลือ ย่าดอก เพราะว่าเทวดาสิมาตัดเฮอมื้อนี้ ตัดเฮอพ่อกับแม่ ตัดเฮออีพ่อกับอีแม่ เทวดาเว้า ไปครับพี่น้อง เบิ่งดอกกระเทียมป่าหลายหลาย พุ้นนะ <laughs> ดีแล้ว พักก่อน <laughs> เมื่อคืนนี้กะแกงอันเห็ดใส่ผักเน่า ผู้บ่าวก็จะสลบ เหม็นแฮงอีหลีผักเน่าเฮ้ยเนาะพี่น้อง เออ ก็สมชื่อผักเน่าผักขา <laughs> นั่นแหละ บ่าวก็เลยว่า ป้า เหม็นอีหลี เออ ยอมรับอยู่เหม็น แต่ว่าข้อยผักคือเยอะ นั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้สิเอ็ดลูกชิ้นเนื้อ มื้อนี้จะทำลูกชิ้นเนื้อจ้า อีข้ามกัน เอ้ย ย่านตายอยู่ได้ ขี้ร้ายเนี่ยนี่ก็ได้ อ่ะ ถนนเขาเอาขี้หินไปหยังเนาะ ก็เป็นขี้หินเป็นเม็ดเต็มทาง มาจ้า มาจ้า ไอ้ผู้บ่าว เราจูงมา อื้อ ติดเนาะ เออ นี่ดอกหยังพี่น้อง นี่ คืออัน ดอกดาเลไลแหละ มันบานแล้ว <coughs> คืออันผักคอนแฮนบ้านเฮาเนาะ อันผักคอนแฮนกับอันกกขี้ฮอเนาะ เออ ผักคอนแฮนนำมาแกงใส่เขียดทราย โอ้ย แซ่บ <laughs> ยังเช้าอยู่บ่มีคนปานใด เฮามาแต่เช้า ย่านอันเทวดามาเช้าเพิ่นว่า เด้อ แวะหาผู้บ่าวแป๊บหนึ่ง แวะหาผู้บ่าวแป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ต่อจ้า ต่อจ้า <coughs> เพื่อสิฮอดแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยววันจันทร์ร้านก็เปิดแล้ว อันนั้นอันนี้เขาก็เปิดแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดแล้วก็โอเค เปิดแล้วก็คึกคื้นล่ะ เออ แน่นอน มันมีห้องน้ำ เฮาก็ยังว่า หรือว่าเขาเอามา เขาอัน บ่ให้คนอัน เวลาเขาไปผับไปเผลอ เพราะว่าผับก็เฮาเอามากินทางนอกหั้นนะ มันมีห้องน้ำอันนี้พี่น้อง นี่ เด่นหมด เออ อันนี้ห้องน้ำเพื่อคนเข้าบ่ หรือแม่นหยังวะ แม่นห้องน้ำอยู่บ่ <laughs> เออ แม่นได้ล่ะ เออ นั่นแหละ เบิ่งถังขยะนำ เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วหน่อย เอ้า เขาสิเฮ็ดงานเผิงบ่นะ นี่หน่อย หน่อย หน่อย เออ เห็นบ่ เขาบ่ให้คนเข้าไปในนี้ อ๋อ เขาอันนั้น เขาอันที่ว่าอัน แม่นหยังนะ พรินซ์ฟิลิป ลาวตายนะ ลาวตายนะ เออ เขาก็เลยเอาดอกไม้เข้ามา เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว ไปจ้า ใกล้จะถึงแล้วจ้า มา มา เอารถก่อน ลอตเตอรี่ก่อนพี่น้อง <laughs> ซื้อทุกวันเสาร์ ซื้ออีกละลอตเตอรี่ <laughs> มาจ้า มาซื้อกล้วยจ้า ซื้อกล้วยก่อน ซื้อกล้วยก่อน กล้วยซื้ออันแบบในถุงแบบนี้แล้วเราอันไปบ่มไว้น่ะนะ แบบนี้ถูกกว่า เอาแบบนี้ แตงโมซื้อมามื้อนั้นกะบ่ประทับใจ นี่ หรือว่าจะเอานี่ เดี๋ยวเด้อ แต่ว่าหน่วยจะน้อยเหมือนพี่น้อง2 ปอนด์ 90 ก็เยอะเนาะ <laughs> เออหมากอันนี้ก็มี หมาก เออบ่เอาละ อันละ